Chilaxing Channel.
เป่ายิงฉุบ
ชนะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
A few moments later.
นี่นะคะเป็นผลงานที่สีเขียวประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เป็น กล่องดินสอกล่องใส่ดินสอ DIY ค่ะ ก็ เนื่องจากว่าเป็นเด็กเรียนกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยอยากสร้างอะไรที่มีประโยชน์ในการใช้ตลอดการเรียนม.6 นะคะ ก็ <laughs> สามารถใส่ได้หลายช่องเลยค่ะ เป็น4ช่องนะใส่ปากกา ใส่กรรไกรใส่นู่นใส่นี่ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีจุดโน้ตเอาไว้ให้กำลังใจตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ ประมูลเริ่มต้นที่ 380 บาท
วันนี้นะคะเราจะมา present นะคะคือนี่คือกล่องใส่ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะคะ
ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งด้วยเหรอคะ
แม่ค่ะนี่นะคะถึงแม้มันจะแบบไม่ค่อยสวยไม่ค่อยแบบดูดีเนาะแต่ว่าเราทำด้วยใจเนาะ
ใช่ ต่อ ค่ะพวกเราเป็นกลุ่มสีแดงนะคะ วันนี้โมเดลที่เราทำก็คือนี่ค่ะเป็นโมเดล แบบชุดงานแต่งนะคะ เป็น
แต่งใครคะ
รีไซเคิลมาจากกระดาษลังแล้วก็เป็นกระดาษ A4 นะคะ เพื่อนนะคะปีหน้าจะมีงานมงคลนะคะ งานวารีมากเลยอันแบบอันนั้นเป็นจำลองโมเดล แล้วก็แบบชุดแต่งงานในฝันของผู้หญิงนะคะ
หุ่นยนต์นะคะ คือแบบ
คือมันมี 5 ข้อก็ข้อละ1คะแนน
4 คะแนน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวความสวยงามคือความสวยงาม
ความสวยงามมันก็อยู่ในความสะอาด
สวยงามอะเราดูแบบสวยงาม
อืม
จะหมดแล้ว
เราให้หนึ่งหรอหรือว่าเราให้คะแนนอันนี้กี่
โหวตหนึ่งสอง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เย้
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่จะประกาศแว่
ว้า วันนี้เราก็จะมาแว่เพราะว่า
ไม่เว้ย ถึงเวลานี้ เดี๋ยวกูเล่นตรงว่านะ
โอเค
ประกาศว่าใครได้อันดับที่เท่าไหร่และมีคะแนนเท่าไหร่นะคะ เริ่มจาก
เต็มไหม
อันดับ2ก่อนนะคะ
เต็ม
อันดับ2นะคะ อันดับ2อันดับ2นะคะมีคะแนน
คะแนน
ทั้งหมด เต็ม50ได้
49
30
แล้วเราคนหนึ่ง
2คะแนนค่ะ ได้แก่สีอะไรคะ
สีฟ้า สีฟ้า
ได้แก่สีเขียว อันดับต่อไปอยากฟังอันดับไหนก่อนคะ
อันดับหนึ่ง
เราจะประกาศอันดับหนึ่งก่อนนะคะ ขอเชิญตัวแทนสีแดงและสีฟ้า
แล้วยังเราพูดต่อจึงเจ
เอาไปอันดับสองไปแล้ว
ตัวแทนสีแดงและสีฟ้า
มาที่ไว้ในขณะที่ไว้หน้าตานี่เตอร์
Lagi buat ye. Hiểu cái ba so quỷ bệt tôi.
นี่อะไรนี่เด้อ นี่อันดับหนึ่งได้แก่ สี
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 นั่นแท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 น
สีฟ้า สีฟ้าให้สีแดงด้วยค่ะ นะคะก็การประกาศคะแนนก็จบเพียงเท่านี้นะคะตบมือค่ะ
จบมือค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย